สวัสดีค่ะ พี่น้องกลับมาพบมาพ้อกันกับช่องสาวหม่องเช่นเคยค่ะ กับบรรยากาศหนาวๆลมพัดเย็นๆค่ะ ลมพัดเย็นๆหนาวๆค่ะ ช่วงเช้าๆอากาศหนาวเด้อพี่น้องมื้อเช้านี้ก็สิบสี่องศาค่ะ สายมาอุณหภูมิก็สูงขึ้น ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบองศาค่ะ ก็ยังเป็นอากาศเย็นๆหนาวๆอยู่ดีพี่น้อง ลมพัดแฮงค่ะ นี่ภาคอีสานเนาะค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอลำปลายมาศเด้อพี่น้อง บรรยากาศสิพาชมผักคือเก่าล่ะค่ะ ไปเดี๋ยวเราย่างไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่งผักต่างๆค่ะ เบิ่งผักกาดขาวปีก่อนพี่น้องนี่ ผักกาดขาวปีกำลังงาม นี่ ขาวปีถืออากาศหนาวๆเย็นๆนี่ งามคักค่ะ สะพรั่งเลยค่ะ พู้นน่ะ ช่วงนี้ก็แดดแฮงคัก แต่ว่าหนาวคักค่ะ ตากแดดนี่อุ่นพอดีเลยค่ะ อืม ปลูกควบคู่กันไป ปลูกพอได้กินค่ะ บ่หลาย ปลูกน้อยๆ พอกินเบิดค่ะ เพราะว่าขายบ่ได้ช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่นผู้ใดเพิ่นก็ปลูกคือกันเนาะค่ะ บ้านสาวหม่อง ผักมักอากาศหนาวเด้อค่ะ นี่ ปลูกคู่กันกับผักกาดอันหิน ผักกาดหิน ผักกาดอันนั้นนะพี่น้อง ผักกาดที่ว่าเขาดองนะ ผักกาดเขียวปีนะคะ เขียวปีกับขาวปีอยู่นำกัน คันเป็นไห้นี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหวดอกค่ะ หลายเติบอยู่ แปลงกระเทียม สาวหม่องก็ว่าสิมาใส่อันนั้นกระเทียมค่ะ ใส่แกบ เอาแกบใส่กระเทียมค่ะ ก่อนสิใส่ก็สิลกหญ้าก่อน ตอนนี้หญ้าหลายโพด อันนี้ผักกาดอันนั้น ผักสลัดเด้อค่ะ ผักสลัดคอด หมู่ใบยาวๆนะคะ สาวหม่องมาปลูกไว้ก็หลายเติบอยู่ แต่บ่ทันได้ลกหญ้าให้เพิ่น หญ้าหลายหลาย พู้นน่ะ ปนหญ้าค่ะนี่ ส- สลัดคอด เป็นเทิงหญ้าเทิงผักขม ผักขมก็ลกไปต้มกินก็แซ่บ นี่ค่ะ พาย่างเบิ่งผักช่วงลมๆนี่แหละ อากาศดี ต้องย่างไปเบิ่งฝั่งพู้นค่ะพี่น้อง เพราะว่า มันย้อนแสงค่ะ แสงแดดอยู่ฝั่งนี้ หอมแดงถืออากาศเย็นก็งาม กระเทียมกับหอมแดงนี่ต้องอากาศหนาว บ่ว่าแต่ผักอิหยัง ถ้าอากาศหนาวๆเย็นๆนี่เพิ่นสิมักค่ะ แล้วก็งาม เฟียงบ่ทันได้ใส่อันนั้นดอกพี่น้อง เฟียงบ่ทันได้ใส่อันต้นไม้ดอกอีกจักหน่อยก่อน นี่ค่ะ ผักผิดหูผิดตาบ่ค่ะ เริ่มใหญ่ขึ้นหลายเติบ ผิดหูผิดตาพี่น้องบ่ค่ะ หลังที่สาวหม่องลงคลิปตั้งแต่แรกๆหุ่นพุ่น ผิดตาเติบอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าผักก็สิใหญ่ มันใหญ่ทุกมื้อ สาวหม่องก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยค่ะ ผักกาดที่แต้มไว้ก็เริ่มเป็นแล้ว แต้มอันข้างฝั่งเด้อค่ะนี่ ข้างฝั่งอันแปลงผักนี่ละค่ะนี่ แต้มไว้เพิ่นก็สิใหญ่ ผักกาดขาวปีเด้อค่ะ เอาไว้ถ้าดองกินคั้นส้มกินก็แซ่บ นี่ผักกาดอันนี้ คั้นส้มแซ่บแซ่บค่ะ กินกับพริกผง กินกับน้ำพริกกับป่นกับหยังก็ว่ากันไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผักเขียวชะอุ่ม ชุ่มชื่น เฮาหดน้ำ ผักบัวก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ากระเทียมก็บ่ทันได้ปานใด ก็สิใส่ฝุ่นพู้นละ บัดเพิ่นต้นใหญ่พู้นละค่ะกระเทียม อันนี้ใส่ฝุ่นแค่ปกหน้าไว้ซื่อๆนี่ค่ะ ส่วนมากสาวหม่องถ่ายแต่หอมแดงกระเทียมบ่ค่อยได้ถ่าย นี่ล่ะสาวหม่องก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ กระเทียมก็งามอยู่ค่ะ เริ่มงามแล้วล่ะค่ะ ปลูกกระเทียมปลูกหอมปลูกหลากหลายค่ะ พอได้อยู่ได้กิน แปลงกระเทียมปลูกแบบบ้านๆกระเทียมพื้นบ้านเด้อค่ะ อากาศหนาวมาเพิ่นก็สิใหญ่ เอาแกบเจียวแกบกบหญ้าไว้อยู่ค่ะ รดน้ำเพิ่นสิได้ซุ่มแล้วก็เปื่อยย่อยสลายเป็นปุ๋ยในต่อไป ถ้าเราบ่อันนั้นมันก็บ่มีดินร่วนค่ะ เฮ็ดให้เป็นดินร่วนเนาะพี่น้อง ใส่แกบใส่หยัง ดินเพิ่นก็สิร่วนขึ้นไป ปีหน้าสาวหม่องสิปลูกอีกนาหนึ่งค่ะ ปลูกผักนานี่ก็สิเป็นปลูกพริก ใส่พริกไว้ ใส่บักเขือ ไว้ถ้ากิน เป็นป่าพริกเลยเด้อค่ะหม้องนี้ ก็สิหาเบี้ยพริกมาปลูก ไว้ถ้ากินช่วงหน้าแล้ง เฮ็ดน้ำหยดเอาค่ะ ผักบัวมาฟังนี่ก็งามแล้วค่ะ สะพังแล้วพี่น้องเห็นบ่ค่ะ แปลงผักบัวงามบ่ค่ะ นี่ ผักบัวแดงเด้อค่ะ หรือว่าหอมแดง ผักบัวเลยอยู่ฝั่งพู้น อยู่ฝั่งทางสุดๆมุมพู้น แปลงนี้ละค่ะ นานนี้ละ แต่ว่าอยู่สุดๆเพิ่น ก็พาอัปเดตสวนค่ะ ว่าผักใหญ่ไปส่ำใดแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ค่ะ สาวหม่องก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนี่ละ ก็สิประมาณนี้ละค่ะ ก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ กระเทียม ผักมีสี่ใบ ปลูกผักตามฤดูกาลค่ะ กับอากาศหนาวๆเย็นๆ ลมพัดแห้งๆค่ะ บรรยากาศดีแฮงค่ะ นี่กลับมาอีกมุมหนึ่งเป็นผักบัวแดงนี่ค่ะ บรรยากาศก็ดีคัก ผักบัวแดงกำลังชูช่อเลยค่ะ กำลังแตกยอดอ่อนขึ้นมา นี่ค่ะ งามบ่พี่น้อง กำลังงามเลยเนาะค่ะซะนี่ ปลูกหอมแดงสร้างรายได้เด้อค่ะ ปลูกอยู่ปลูกกินแล้วก็ขายพร้อมเด้อค่ะ ปลูกอยู่ปลูกกินแบบบ้านๆ แต่ว่าเหลือเราก็ขายไปจั่งซั้นละเนาะค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ลมพัดวีวี นี่ค่ะ เอาแล้วเนาะค่ะ ก็พาเบิ่งผักประมาณนี้เนาะพี่น้องค่ะ ผักกวางตุ้งสาวหม่องก็พาเบิ่งแล้วมื้อนี้พาเบิ่งหอมแดงกับกระเทียม กะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ กะถ่ายแบบบ้านๆแล้วพี่น้องก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สาวหม่องนำเด้อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ